สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Project Zomboid นะครับผม หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการลืมว่าตัวเองจะต้องทำอะไรนะ แล้วก็เราได้เดินเข้าไปครับ ตรงบริเวณนี้ ก็คือสถานีตำรวจนะครับ ตรงนี้ ซึ่งผมกำลังสงสัยอยู่ครับว่าสถานีตำรวจเนี่ยมันสามารถเข้าออกทางเดียวได้หรือเปล่า มันน่าสนใจมากครับ เพราะว่าผมเห็นมันมีรั้วแบบรั้วปิดตายอ่ะ เออ รั้วที่ไม่สามารถทำลายได้ครับ ล้อมเอาไว้ ก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ สถานีตำรวจตรงนี้แม่งโคตรดีเลยนะครับ ผมบอกไว้ก่อน มันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ เพราะว่ามันเข้าออกทางเดียว เราคุม เราคุมเกมได้ง่าย อืม เราจะคุมแบบว่าซอมบี้จะมาบุกเราได้ง่ายครับ โดยเฉพาะรั้วที่มันแบบเป็นตะแกรงแบบนี้มันสามารถยิงทะลุได้ครับ อืม โคตรได้เปรียบผมบอกเลยตรงนั้น อ่ะ แล้วก็ safe house ผมก็เรียบร้อยแล้ว <laughs> ขาดแค่ไฟฟ้าแหละ เต็มที่ อืม แต่ถามว่ามันจำเป็นขนาดนั้นไหม ก็จำเป็นอะ อืม เอาจริงก็จำเป็นแหละ <laughs> ก็ถ้าหาก็เอาเอา <laughs> ก็ถ้าหาได้ก็เอาเป็น generator ก็ได้มั้ง วางไว้ตรงนี้ให้มันโดนไอ้ปั๊มน้ำมันด้วย เราจะได้มีแบบว่าใช้น้ำมันได้ เออ บอกว่าก็ไม่เลวนะ โอ้ยแต่ตรงนี้ถ้ามีแบบเสาไฟซะหน่อยนะ work เลย เดี๋ยวผมไปหา trailer ซะหน่อยแล้วกันครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะอยู่ที่นี่อีกสักระยะหนึ่งเลย ตอนนี้ผมจะต้องมีการแบ่งของมาใส่กับ safe house ด้วยนะครับ เพื่อที่เวลาเรามาพักเราจะได้มีของกินของใช้ แล้วก็ของเอาไว้สำหรับป้องกันตัวนะ คิดว่าผมอาจจะได้ไปนอกรอบครับ แล้วก็ไปเอาอุปกรณ์ อืม เอามาทำป้อมปืนตั้งเอาไว้ครับ โอ้มีแค่ร้อยร้อยโอ้โหร้อยสามสองเองอะโคตรน้อย โอ้โอรู้สึกซอมบี้มันเริ่มกระจายตัวมาแล้วว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเราจะพึ่งโลภมากดีกว่าว่ะ มีแค่ไหนเอาแค่นั้นพอ <laughs> เนาะผมว่างั้นน่าจะ work กว่าเยอะเลย นั่นก็เอาแค่ อืม อันนี้มั้ง อันนี้บรรบรรจุได้เยอะดี บรรจุอ่ะ บรรทุก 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 เออ พูดอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ หิมะนี่มันช่างแสบตาซะเหลือเกิน ให้ตายเหอะ อย่าแตกนะ โอ้ กูว่าแล้ว กูนอนก่อนก็ได้วะถ้างั้น โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอตอนเช้าดีกว่าครับ ตอนนี้ผมง่วงสุดๆเลยโอเค ตอนนี้เจ็ดโมงสิบนาทีครับ แม่หลับเต็มตื่นจริงๆเลย <laughs> โอ้โอ เหมือนจะมีหมอกลงครับ โอ้แย่ละ ผมว่าผมกะจะเข้าไปในหมู่บ้านแถวๆนี้ครับ ผมจะไปหาอาหารแล้วก็จะไปดูไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เออน้ำบาดาลครับ อืม ตรงบริเวณนี้แล้วหมอกลงด้วย ซอมบี้ค่อนข้างเยอะนะครับแถวนี้ แล้วก็เดี๋ยวพอเราเคลียร์ตรงนี้เสร็จครับ ถ้ามันไม่มีอะไรผมก็น่าจะต้องไปตรงสถานีตำรวจอีกทีหนึ่ง เพื่อเป็นการเช็คครับว่ามันเข้าออกทางเดียวจริงหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะผมว่าแม่ง work เลย เผื่อเราอาจจะได้มีการย้ายบ้านนะครับเอาจริงผมก็ไม่ค่อยสันทัดกับการมาอยู่บ้านในเมืองสักเท่าไหร่นะ ผมชอบแบบอยู่ชานเมืองมากกว่า แต่นั้นมันเป็นไฟ ไฟบังคับนะ ที่ผมอยู่นะ บ้านหลักอะผมว่าหมอกมันหนาไปนะ โอ้โห ถามจริง เดี๋ยวลองเข้าไปตรงหมู่บ้านดู <laughs> มีอาการฮอตนะอืมผมเป็นชายฮอต <laughs> บุคคลที่ร้อนแรงในฤดูหนาว แล้วคือความที่มันมีเสียงบรรยากาศครับ แม่รู้สึกวังเวงมากตอนนี้ ตรงนั้นมีซอมบี้อยู่ห้าหกตัวแหละ แต่ผมว่าผมจะต้องจัดการมันก่อน ตัววิ่งครับ เล่นแม่งก่อนเลย <laughs> ถ้าวันนี้พังก็ต้องทิ้งนะ ใช้จนวาระสุดท้ายครับ ผมบอกเลย แล้วค่อยไปค้าใหม่ ใช้โคตรดีอะดูของก่อน <laughs> เผื่อมีกระทรวงกระสุนโอ้มีข้างในอีกครับ ซอมบี้ ตีประตูไอตีไอพวกไม้กั้นใหญ่เลยข้างหน้ามีล้อเว้ย <laughs> ผมจะไปดีใจกับอะไรของแบบนี้วะเนี่ย มันเป็นรถล้อรถสปอร์ตปะเนี่ย มีเออ เยี่ยมดิ เฮ้ย อะไรวะนี่ ร้านอะไรเนี่ย Rusty Rifle เหรอ <laughs> ค่อยว่ากัน แม่งหมอกลง ไม่ค่อยอยากไปยุ่งกับซอมบี้เลย ในนี้ถ้าจำไม่ผิดจะมีซอมบี้อยู่ตัวหนึ่งนะ มีซอมบี้ปะวะ โอเค เคลียร์ครับ เคลียร์ เฮ้ย ข้างนอกเหมือนบอกหมอกมันจะจางลงแล้วปะ <laughs> แล้วปะ ไม่รู้เว้ย <laughs> ไม่พอเข้ามาข้างในมันรู้สึกเหมือนหมอกมันจะจางลงนะ หนังสือเจอก็เก็บไว้หน่อยแล้วกัน แม่งเอ้ยเป็นโรคซึมเศร้าบ่อยมากเลยนะ ให้ตายเหอะโหไม่มีอาหารเลยว่ะ มีน้ำให้ก็ดีแค่ไหนแล้วเนาะ เออ เรามองในแง่ดีแล้วกัน อย่างน้อยก็มีน้ำให้กิน ถึงจะไม่มีอาหาร มันมีแหละ แต่แค่เราหาไม่เจอนะ ผมว่าเอากระจกออกให้ทุกบ้านดีกว่า เผื่อ เผื่อเอาไว้ครับ เผื่อเราจะต้อง โอ้ เผื่อเราจะต้องใช้ใช้มันนะ เพราะบริเวณนี้ซอมบี้ค่อนข้างเยอะอยู่ เผื่อไว้ใช้นงใช้หนีครับ อืม อยู่ในข้างในมันหลอกตาครับ ห้องน้ำ ดีไม่เจออย่างอื่น <laughs> แม่งเอ้ย ผมไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลยว่ะ แล้วไอ้ซอมบี้ตัวนั้นไปไหนแล้ววะ มันต้องอยู่ในนี้แหละ ไม่น่าจะไปไหนหรอก เจออะไรวิ่งเดียวนะ ผมพยายามฟังเสียงซอมบี้ครับ มันเงียบอะ เฮ้ย นี่ไง อ่าฮ่า ใช้งานได้ครับ อืม แต่ยกไม่ได้ครับ โอเค ถือว่าเป็นน้ำฟรีครับตรงนี้ อืม ผมว่าพวกมันจะไม่ เฮ้ยและคูณเนี่ยหากูตกใจหมดเลย ค่อยๆครับ เฮ้ย เครื่องอะไรวะเนี่ย อ้าว เจอเครื่องกำเนิดไฟครับ สถานะหกสิบเอ็ดครับ ผมสามารถที่จะหยิบได้ไหม หยิบแล้วใส่กระเป๋าเลย จังหวะนี้ซอมบี้ยังไม่เห็นเราครับ เฮ้ย มีบ่อน้ำด้วย ใช่ปะวะ โอ้ถ้าใช่โคตรขี้โกงเลยนะ มึงตกปลาได้ทั้งวันน่ะ โอเค เราได้ generator แล้วครับ เครื่องแม่งดูโบราณมาก โอเค ข้างในนี้เงียบ โยเกิร์ตเน่า ได้น้ำตาล อืม ผมเตรียมเป็นเบาหวานได้เลยครับ ผมพยายามไม่ค่อยคานไปนะ แม่งเอ้ย รำคาญอันนี้ว่ะ เอาออกแม่งเลย อืม <laughs> ไม่มีอะไรเลย มีแค่เสื้อผ้าครับ เสื้อผ้ากางเกง นาฬิกาโบราณครับ โอเค ตรงนี้เคลียร์แล้ว แล้วก็ตรงนี้เคลียร์แล้ว แต่ ผมทำเป็น mark น้ำไว้ดีกว่า เผื่อแบบเราใช้น้ำบริเวณนี้มันหมดแล้วไง เราจะได้รู้ว่าบริเวณนี้มีน้ำ อืม แล้วก็ ตรงนี้มันน่าจะเป็นที่เก็บของปะวะถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นโกดังเก็บของ หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> พูดพูดไปเรื่อยเลย แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นพวกแบบตึก ตึกให้เช่าแบบเหมือนกับแบบพวกบังกะโลอ่ะอืม เมาแล้วแบบโอ้กลับบ้านไม่ได้ก็ขึ้นไปนอนข้างบนอะไรเงี้ย โอ้มันเป็นน้ำว่ะ มันน้ำจริงๆด้วยเว้ย เฮ้ยลองไปดูดีกว่า เผื่อแม่งมีปลาครับ เฮ้ย จริงจัง จับปลาได้ด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ย มีซอมบี้เข้าบ้านไปพยายามจะไม่ให้เจอพวกมันนะ ตรงนั้นก็เป็นบ้าน น่าจะเป็นบ้านแบบสไตล์บ้านกึ่งคนรวยครับ ไม่เข้าไปให้เสียงเล่นดีกว่า ไม่คุ้มอ่ะ เอาไงดีวะทีนี้ หิวก็หิว <laughs> โอ้ถัง อาหารสำรองเราหมดแล้วครับเหลือแต่น้ำสำรองเดียวเลย ผมอยากให้หมอกมันหายไปไวๆจัง ผมว่าผมนั่งรอให้หมอกหายก่อนดีกว่า แม่งเอ้ยนั่งปุ๊บเกมแคสปั๊บเลยอะไรวะ แม่งอะ รอให้หมอกมันหายก่อนครับโอเค ห้าโมงครับหมอกจางแล้ว เอาแล้วกูติดอะไรเนี่ย แย่ละ เดี๋ยวมีซอมบี้ครับไม่ใช่ว่าผมแคสไปซอมบี้ตรงนี้หายหมดเนี่ยไม่เอานะ <laughs> มีสิทธิ์นะเนี่ย อยู่ดีๆก็ cast ทุกครั้งที่ผมอัดคลิป cast ทุกครั้งเลยเว้ยนี่มีกระสุน ห้าจุดห้าหก ให้ด้วย นี่ไงที่ผมบอกมันมันเคาะไม้เนี่ยสองตัวนี้แหละครับ <laughs> เคาะจนตาย ลองเข้ามาในนี้ดิเผื่อมีแบบของดีครับ ให้เราได้เอาแบบกลับบ้านบ้าง จริงๆว่าอยากได้ของกลับบ้านหรอกอยากได้ของต่อชีวิตในตอนนี้ แค่ทีหนึ่งซอมบี้หายทีครับจะมองว่ามันดีดีไหมนะ <laughs> ตายเหอะดีไว้ที่นี่แม่งติดแอร์ให้ทุกที่ให้ทุกห้องเลยว่ะ ไม่ต้องเข้าหรอกดูอย่างเดียว ไม่น่าจะมีของครับแล้วแต่ถือว่าดีครับที่นี่ฮะ รีวิวให้เลย ติดแอร์ครับแต่ ค่าค้างนี่ผมไม่รู้เท่าไหร่นะ <laughs> ไม่รู้ว่าห้องห้องกี่บาทคืนกี่บาทนะ ลองมา พักกันดูได้ครับ คืนเท่าไหร่อย่าลืมมาบอกผมในใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับกลายเป็นว่ามันเคลียร์เลยเออ ดีเว้ย ไม่ต้องทำเลยเลยเกม crash ปุ๊บซอมบี้หายปั๊บ อะไรกันครับนี่ โอ้โหมีนี่หว่าโอ้โหที่วางเบียร์มีแต่หนังสือ ล้อกูเล่นมั้ยเนี่ยมึงเป็นห้องเก็บเหล้าจริงบ่นี่ <laughs> เฮ้ย โอ้โห ล้อกันเล่นนี่ เป็นห้องเก็บเหล้าแท้ๆแต่ไม่มีเหล้าสักขวด โอ้นี่ไง นี่ไงมีขวดนึงฮะ แต่หมดแล้ว <laughs> ให้กูเข้ามาทำไม ฮะ เฮ้ย หลอดไฟนี่ผมชอบว่ะ เคลียร์ ไม่ได้มีของเลยครับ ที่อยากได้ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นร้านเหล้านะ ผมว่าเมาแล้วก็เข้ามาพักที่นี่ครับ แต่แต่เดี๋ยวนะ อ่ะแล้วตรงนี้คืออะไร อ๋อ โอเค แล้วมึงไม่มีห้องครัวเหรอ แบบห้องครัวกลางสบงเสบียงนี่ไม่มีเลย โอ้ย คันนี้น่า น่า น่าจะสวยอยู่ครับคันนี้ สภาพมันดูดีมากเลย เข้าไปเลยดีปะวะ โอ้ ถังแก๊สสอง เยี่ยม หรือ หรือ หรือผมนอนก่อนดีนะ แต่มันยังไม่ง่วงอ่ะ ให้เข้าไปหน่อยแล้วกัน <coughs> ที่นี่จะเคยเป็นแบบ สถานที่ที่ใครหลายๆคนมาสังสรรค์กันครับ แต่พอเกิดเรื่องเชื้อไวรัสแพร่ระบาดก็ การสังสรรค์ก็ได้หายไปก็จบลงไปนะ ไว้นี่ก่อนแล้วกัน เราคงยังไม่ได้คาบเบียร์เร็วๆนี้หรอก โอ้เนี่ยเจอไวน์เจอขนม โอ้โห เยี่ยมเลย ขอบคุณที่ยังทิ้งของไว้ให้ หวังว่าจะไม่มีซอมบี้ในนี้นะ หวังว่า โอ้เจอไวน์ว่ะ เยี่ยมเลย ห้องใต้ดินด้วย เออ ผมควรเลือกอะไรดีเนี่ย ไปนั่งเฉยเลย อยากดิ้ง ข้างในนี้เคลียร์ครับ มีน้ำมันมะกอกเว้ย เมื่อกี้เห็นแวบๆ นี่ไง นี่น่าจะเป็นห้องเครื่องมือนะ ผมว่า อันเนี้ยมันให้บรรยากาศอะไรรู้ไหม ให้บรรยากาศเหมือนเป็นแบบแหล่งรวม biker อะโอ้ ไฟใหม่ใช้ไรกว่าเดิม <laughs> อันสีเหลืองไม่ใช้แล้ว พอแล้ว พอแล้ว มี flashlight ครับ ได้ flashlight มาแล้ว สว่างไม่พอกว้างด้วย เยี่ยม สถานที่แห่งนี้ให้ผมมีความรู้สึกแบบแหล่งรวม biker ครับ แนวแบบฮาคือแนวแบบตระกูลรถแบบแนวคลาสสิกอ่ะ โหมีลูกซองด้วย โหชัดแจ๋วเลย <laughs> ใช่แน่นอนนะ แหล่งรวม biker นะ สไตล์แบบรุ่นรุ่นใหญ่ โอ้โหทำไมถังเบียร์มันเต็มแล้วผมจะใช้งานมันยังไงวะ เราฝากไว้ที่นี่ก่อน โอ้โห โคตรเยอะครับ แต่ผมใช้งานมันไม่เป็นอ่ะ มันกระดกทั้งถังเลยได้ไหม เนี่ยมันเปิดก็เปิดทำอะไรมันไม่ได้เว้ย ก่อนอื่น ผมต้อง mark ที่นี่ก่อน ไปขึ้นชั้นสองดีกว่า เผื่อเจอพวกขนมขบเคี้ยวต่อครับ อันนี้น่าจะเป็นห้อง ห้องพักเหรอ อ๋อ แบบโอ้ยเมาไม่ไหว กลับบ้านไม่ไหว ไปห้องพักไม่ไหวก็มานอนในนี้ เออ ดีเว้ย ผมชอบจังเลยว่ะ เมาแล้วก็แบบเอ้ยไม่ใช่ดิ มันเหมือนเป็นห้องของไอ้นี่หรือเปล่า น่าจะเป็นของเจ้าของร้านนะ แบบที่ที่พักพนักงานอะเออ ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า นี่ผมมารีวิวร้านเหรอเนี่ย <laughs> ดูสิ เขายังจะเหลืออะไรให้ผมโอ้ตรงนู้นมีขวดไวน์เพียบเลย เคลียร์ โอ้แล้วไวน์เต็มไง ประเด็นอะ กระดก ตายกันไปข้างครับ โอ้โห โอ้นี่แหละสวรรค์ ขอบคุณ ที่ยังทิ้งให้ แล้วก็จะมีถังแก๊สตรงนี้ โอเคแล้วไงเราก็กลับมาอีกรอบครับตรงนี้ แต่ยังไม่มาเอาถังแก๊สนะ น่าจะมาแบบนอกรอบอะเออ ค่อยมาเก็บตกพวกของครับ รีบไปดีกว่า หาที่นอนครับ เพราะว่าคืนนี้เราจะกระดกกัน คืนนี้นอนที่นี่ก่อนครับ หวังว่าตอนเช้ามาเราจะไม่เจอหมอกอีกนะเราดื่มแล้วเราก็นอนดีกว่า โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไว้เจอกันตอนเช้าดีกว่าครับ โอ้เวรเลย สะดุ้งตื่นครับตอนตีห้า <laughs> เมื่อคืนเมาหนักไปหน่อย พอดีโดนตัวนี้ไปครับรู้เรื่องเลย โคตรแรงฮะ <laughs> ยังดีสะดุ้งตื่นตอนตีห้าครับโอ้ มีซอมบี้เดินเข้ามาฮะ สงสัยเขากำลังเดินกลับบ้านกันนะคนเมาครับ ตีห้าแล้วได้เวลาเลิกแล้ว ไม่น่าใช่นะแม่ดีเขาไม่มานอนด้วย กินได้ขนมกันสักหน่อยพอประทังหิวได้อยู่ ไป คือ เช้านี้ไม่มีหมอก ถือว่าดีครับ เคลียร์ มันเดินกลับไม่สุดครับหรือผมใช้รถดีวะเดี๋ยวนะ ผมว่าผมใช้รถให้เป็นประโยชน์ดีกว่า จะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา มีถังน้ำมันเยี่ยม เก็บไปร้อยกว่าช่องครับ เก็บเลยโอเค เก็บของเรียบร้อย แต่ไม่มี <laughs> ไม่มีกุญแจไม่เป็นไร ต่อตรงครับ รถไม่ได้สตาร์ทนาน เข้าใจได้อยู่ วอร์มเครื่องไปก่อนครับ ให้น้ำมันเครื่องมันเข้าไปเลี้ยง เอ่อ พวกชิ้นส่วนด้านในก่อน อันนี้ เก็บแยกไว้ เพราะว่าเผื่อเราได้ เอ้ย ไม่ต้องแยกก็ได้มั้ง เพราะว่าไงเราก็ต้องกลับไปตรงนั้นอยู่แล้ว เดี๋ยวหาดูดเอา บริเวณนั้นนั่นจะมีให้เราอยู่ ลูกซองนี่คือพร้อมยิงมาก เอ้ย ไม่มีหนังกลางแปลงด้วยว่ะ <laughs> ฉายโปรเจคเตอร์อะไรงั้นเลย เอาเรื่องจัด โอ้ปืนยิงไอ้นี่ว่ะ ยิงไฟ มา ไหนๆก็มีรถแล้วครับ ผมก็เอาถังแก๊สไปด้วยเลย ง่ายดี เรียบร้อย ได้ทั้งถังได้ทั้งน้ำละ ข้างหลังนี้คืออะไร ห้องน้ำปะหรือห้องเก็บของวะนะ โอ้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีเหมือนกันนะ ซอมบี้เขาออกได้แค่สองทางเอง ปิดตายสักทางหนึ่งครับ หัวขวา โอ้ ขวานเล็ก อะไรพอใช้ได้เอามาก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่รู้อะไรเก็บมาก่อนครับ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปยัดใส่ที่ safe house อยู่แล้ว โอเค ตรงนี้เคลียร์ครับ ไหนๆก็มีรถแล้วผมไปเอาถังเบียร์เข้ารถเลยดีกว่า เอ้ย เข้ารถว่ะ ขึ้นรถเลยดีกว่า คันนี้ก็ไม่ต้องถนอมหรอก เจอซอมบี้ก็หวดเลย แล้วจะดับเครื่องยนต์ทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวเข้า เออ แม่งเอ้ย มือไวเหลือเกิน ไม่ยิงหรอกนะ <laughs> เพราะว่าถ้ายิงแล้วก็ <laughs> ซอมบี้น่าจะแห่มาทั้งหมดอะสมกับเป็นแก๊งไบค์จริงๆนะ มีปืนด้วย อ๋อเจ้าที่ตำรวจนี่หว่า <laughs> โถ่เอ้ย ไม่ก็อาจจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรวะ ปลัดปะเออ แบบปลัดอำเภอมาแบบ โอ๊ย ทุกคนมีซอมบี้ระบาดอะไรเงี้ย อืม ทุกคนก็บอกว่า อุ้ยทำไมราคาถูกจังอะไรเงี้ย แล้วก็ปลัดก็บอกว่าไอ้เวรนี่ กลายเป็นว่าเป็นมีปัญหากันเลย <laughs> ไม่ ผมก็แต่งเรื่องเก่งเหลือเกิน นี่ผมว่าผมเปลี่ยนนาฬิกาตัวเองเป็นนาฬิกาทอง เอ้ยเขาใช้อยู่นี่หว่า <laughs> ไม่เอาอะ เอ้ย เอ้ย เอาดิวะ เออ เดี๋ยวค่อยว่ากัน หาใหม่ได้ โอ้ โอ้ อยากได้เตาอ่ะ อ๋อ เสียงอันนี้ โถ ตั้งแต่อัปเดตเสียงมาผมหลอน หลอนหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะ เสียงเนี่ย โอ้ ที่นี่เขาเลี้ยงไก่ด้วยว่ะ พอจะเหลือไข่ให้ผมบ้างไหม <laughs> ไม่มีไก่แล้วก็ไม่มีไข่ด้วย อันนี้ยกได้ไหม อยากได้อะ แม่งยกไม่ได้ เสียงตัววิ่งนอนเหรอ โอ้โหเสียงมึงโคตรน่ากลัว โอ้โหเสียงมึงน่ากลัวสุดๆไม่อยากเข้าไปเลยโอ้โหเสียงแม่งนอน เสียงมึงเหมือนแบบมึงจะแปลงร่างให้ได้อะ โอ้โหให้ตายเหอะกูหลอนเลยแล้วพวกนี้มันมีปืนหมดเลยนะเป็นพวกประหลัดจริงเหรอ ใช่เหรอวะแต่มันใส่ชุดสูทนะแล้วผมคิดว่านี่ไม่น่าจะใช่บ้านของมันด้วยซ้ำโอ้เบกกิ้งเบกกิ้งโซดา โหบ้านเล็กๆตรงนี้ผมก็น่าจะเคลียร์แล้วล่ะเออถ้าไม่มาตรงนี้ก็ไม่รู้เลยนะว่าเวลาไอ้ตัววิ่งมันนอนมันเป็นยังไง แม่งเสียงโคตรน่ากลัว เสียงไม่อย่างกับแบบเป็นตัวแบบ ซอมบี้กลายพันธุ์ให้เราก็นึกว่าเออเสียงเปิดฝาไอ้ อะไรวะฝาถังขยะ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> โอ้ยนายวันวัน มันพกปืนเยอะจังวะ เรียบร้อย ของเต็มรถและ โอเค ตรงนี้ใช้เวลาเนี่ย นานเหมือนกันนะในการหาของเนี่ย <laughs> ไม่ อ่ะโซนนี้เราเคลียร์ครับเดี๋ยวผมลองขับรถไปอีกสักหน่อยดีป่ะวะ ลองแบบไปเปิดทางหน่อยไม่รู้รถตู้เวลามันเจอกับซอมบี้เยอะๆมันจะไหวหรือเปล่านะ สิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือการเจอฝูงซอมบี้แล้วชนแล้วมันแบบรถติดหล่ม ไหนๆก็ไหนๆละ ผมต้องปลดปล่อยพวกเขาครับ เพราะว่าพวกเขามีปืนนะ <laughs> แล้วก็ทอกกี้วอกกี้ด้วย ใช่เหรอวะไม่ใช่ประหลัดเหรอวะมันใส่แต่งตัวแบบ เหมือนไม่ใช่อ่ะ อ้าวค้าง นั่นไงผมว่าชัวร์เลย ไอ้สองหนุ่มนี่แม่งพาสาวมาม่อมาม่อ ข้างป่าครับ เอาเรื่องจัด พอแบบน้ำเมาเข้าปากปุ๊บแล้วแบบโอ้โอ้ปากหวานเงี้ยโอ้น้องสาวครับวันนี้เออน้องทั้งสองสนใจที่จะเออไป เดินป่ากับพี่ไหมใกล้ๆเนี่ยอืมผมว่าชัวร์เลยนะแม่ง ไอ้พวกเมาแล้วปากหวานเนี่ยโอ้สุสานรถเว้ย โอ้เยี่ยม แหล่งเหล็กเราครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอากระจกขึ้นก่อนโอเค ตรงนี้เลยของดีฮะอยู่ที่นี่ สุสานรถครับ อืม จบ แค่นี้แหละให้รู้ไปสุสานรถ อุ๊ย เฮ้ย เผลอถอยหลังนิดเดียวซอมบี้แม่งได้ยินเลย อืม ไหนๆก็มาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเนี่ย มันมีปืนหมดเลยเว้ยไอ้พวกนี้มันใส่ชุดดำอ่ะ ไม่ใช่ละมั้ง ฮะ เสียงนกเหรอไม่น่าใช่ละน่าเสียงตัววิ่ง เคลียร์ เฮ้ย อ๋อนี่นี่ใส่ตัววิ่ง เฮ้ย ใช่เหรอวะแต่มันมีตาตาแบบตำรวจอะผมว่าถ้าเจอซอมบี้ที่มันเป็นแบบใส่แต่งชุดสูทเงี้ย เจอแล้วก็หวดมาเลยดีกว่าเพราะว่าเราต้องการโอ้ generator ต้องการปืนครับ ไม่ใช่ว่าต้องการปืนเพื่ออะไรนะเราแค่ต้องการแบบ เอากระสุนเฉยๆผมอยากได้ mod ที่มันสามารถย่อยปืนได้อะ มีใครพอรู้บ้างไหมของบิวซีสองอะครับ ซอมบี้เพียบเลยวะ แล้วตรงนี้จะเป็น บ้านหมู่บ้านน้อยๆนะ เฮ้ยเกือบไปแล้วกู ดีเอาตัววิ่งออกหมดละ เจออีกแล้วครับเนี่ยทอกกี้วอกกี้ทำไมพวกนี้มันมีเยอะจังเลยอ่ะหรือจริงๆแล้วพวกเขาจะมาช่วยคนในเมืองกันนะ ดูดิตรงนั้นก็มี โอ้โหแล้วลูกลูกโม่ไงมึงมีปืนกันขนาดนี้มึงแพ้ซอมบี้ได้ไงวะ <laughs> อ่ะโอเคครับ เอาเป็นว่านะเดี๋ยวเราไว้เจอคลิปหน้าดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมกัน ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย